สวัสดีค่ะ ปุ๋มเองนะคะจากช่อง Permpool Family คลิปนี้เกิดจากที่เราได้ไปติดตั้งแอร์ไฟฟ้า และก็ได้ใช้งานจริงไปแล้วประมาณสัก 4 เดือนได้ค่ะ ทั้งนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ยังได้นำไปออก camping อีกด้วยค่ะ วันนี้ปุ๋มก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานจริง ว่ามีข้อดีข้อเสียและปัญหาที่เราเจอของเจ้าแอร์ไฟฟ้าเครื่องนี้เราเจออะไรมาบ้าง เพื่อเพื่อนๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจจะติดตั้ง จะได้นำไปพิจารณาได้ค่ะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ปุ๋มด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ปุ๋มขอเล่าก่อนค่ะว่า วัตถุประสงค์ที่เราตัดสินใจติดตั้งแอร์ไฟฟ้าในรถนิสสันเทอร่าคันนี้ ข้อแรกเลยก็คือเราตั้งใจจะเอาไว้เปิดแอร์ให้กับเบเบ้ค่ะ น้องหมาของเรา เวลาที่เราต้องจอดรถแล้วก็ลงไปทำธุระไม่ว่าจะลงไปทำงานซื้อของทานข้าวประมาณนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เวลาที่เราต้องไปทำธุระเนี่ยเราก็จะต้องสตาร์ทรถทิ้งเอาไว้เป็นเวลานานๆ เพื่อที่จะเปิดแอร์ให้กับเบเบ้ค่ะ ซึ่งก็จะเปลืองน้ำมันมากๆเลยนะคะ แถมรถเครื่องดีเซลเนี่ยนะคะ เขาจะมีไอเสียที่เป็นกลิ่นน้ำมันเนี่ยแรงมากเลยค่ะ และนอกเหนือจากการที่เปิดแอร์ให้เบเบ้ได้แล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถนำรถนิสสันเทอร่าคันนี้ไปทำเป็นรถนอน เวลาเราไป camping ได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งปุ๋มก็มีได้ทำคลิปที่เราได้นำรถคันนี้ไปจอดนอนกันนะคะ ที่คลิปนี้ และก็คลิปนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปชมกันได้เลยนะคะ เจ้าแอร์ไฟฟ้าเครื่องนี้นะคะ เขาเป็นแอร์แบบแขวนค่ะ หน้าตาก็จะเหมือนแอร์บ้านทั่วไปเลยนะคะ และเราก็เลือกใช้แบตเตอรี่ขนาด 24 แอมป์ที่สามารถเปิดแอร์ในช่วงกลางคืนได้ 3-4 คืนเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่เลย และเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปชมคลิปการติดตั้งได้ที่คลิปนี้ได้เลยค่ะ ปุ๋มมีบอกรายละเอียดไว้หมดแล้วค่ะ ข้อดีของแอร์เครื่องนี้นะคะ นอกจากที่เขาจะช่วยทำให้เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แล้วเนี่ย ในเวลาที่เราต้องจอดรถทิ้งไว้นานๆแล้วนะคะ เวลาที่เราไป camping เนี่ยบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ ทำให้เรานอนหลับสบายจนถึงเช้าได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องของความเย็นที่จะทั่วคันไหมเนี่ย อันนี้ต้องขอบอกว่ามันจะขึ้นอยู่กับอากาศภายนอกด้วยนะคะ ถ้าวันไหนอากาศภายนอกร้อนอย่างช่วงกลางวันที่มีแดดจัดๆเนี่ยค่ะ ความเย็นของแอร์นะคะ เขาก็จะอยู่แค่ที่นั่งแถว2ไปไม่ถึงด้านหน้าคนขับนะคะ แต่ถ้าเราติดพัดลมเนี่ยช่วยดึงความเย็นก็จะดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าวันไหนอากาศครึ้มๆแบบประมาณว่าแดดร่มลมตกเนี่ยนะคะ หรือเปิดช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ความเย็นเขาก็จะมาถึงด้านหน้าคนขับได้แบบเย็นสบายๆนะคะ หรือสามารถเย็นได้ทั่วคันเลยค่ะ ส่วนเรื่องการเปิดปิดนะคะ ก็สะดวกมากเลยค่ะ เพราะเขามีรีโมทให้เราได้ใช้งาน ก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ หรือถ้าเราอยู่ใกล้ตัวแอร์เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดปิด หรือจะปรับความเย็นเนี่ยจากแผง control ตรงนี้ได้เลยค่ะ และอย่างประสบการณ์ที่เราเคยนำเอารถเนี่ยไปจอดนอนในวันที่เจอฝนตกหนักๆลมแรงๆเลยนะคะ การนอนในรถที่เปิดแอร์ไว้เนี่ยมันทำให้เรานอนหลับได้อย่างสบายจริงๆค่ะ
ตอนนี้นะคะเวลา 3:20 แล้วนะคะ
ถ้าเราไม่ได้สนใจนะคะว่าคนข้างนอกเนี่ยจะกลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วหรือยังนะคะ
ฝนตกหนักมากเลยค่ะ
ส่วนข้อเสียนะคะก็มีบ้างอะค่ะ อย่างเช่นเวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่นะคะ จะใช้เวลานานมากๆเลยค่ะ อย่างกรณีแบตเตอรี่เนี่ยเหลือต่ำกว่า 50% สักเล็กน้อยนะคะ แต่กว่าจะชาร์จให้เต็ม 100% ได้เนี่ยก็ใช้เวลาเกือบวันหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตัวกล่องแบตเตอรี่เนี่ยก็จะใหญ่โตมากเลยค่ะ มันก็ค่อนข้างจะกินพื้นที่ภายในรถนะคะ แถมหนักมากๆอีกต่างหากค่ะ อย่างรถคันนี้นะคะ ปุ่มเลือกวางตรงนี้เพราะเบาะเนี้ยก็จะมีแต่เบเบ้คนเดียวเท่านั้นนะคะที่จะนั่งตรงนี้นะคะ ก็เลยจะเจอว่าตัวกล่องเนี่ยมันไปขูดกับตัวรถ ก็ต้องหาอะไรมากั้นเอาไว้นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเสียงของตัวคอมเพรสเซอร์ที่ติดอยู่ใต้ท้องรถค่ะ บอกเลยว่ามันดังมากจริงๆค่ะ ยิ่งถ้าเราจอดอยู่บนพื้นคอนกรีตนะคะ เสียงก็จะยิ่งดังมากขึ้น และกรณีที่เราไปจอดนอนที่ลานกลางเต็นท์ที่เป็นสนามหญ้านะคะ
ก็คือ ว่า อะไรบ้าง
เสียงก็ยังดังอยู่ดีอะค่ะแต่ว่าก็จะยังน้อยกว่าที่เราจอดอยู่บนพื้นคอนกรีตนะคะ
ก็คือ จริงๆแล้วต้องบอกว่า ข้อเสียของ
แต่ด้วยความที่ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยเขาติดอยู่กับตัวรถนะคะ
แอร์ไฟฟ้า ตรงนี้ค่ะ
เวลาที่คอมตัดเนี่ยนะคะแล้วก็ความเย็นในรถเนี่ยมันได้ที่แล้วนะคะ
ก็คือ อย่างแรกเลย จริงๆข้อเสียมาก นะคะ
เสียงก็จะเงียบไปนะคะ
คือ
แต่พอเมื่อไหร่ที่คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานเนี่ย
เงียบแล้วเนี่ย
รถนี้สะเทือนเลยค่ะ
ก็จะเริ่มเสียงดัง
เดี๋ยวเราไปฟังรีวิวในวันที่เราไปจอดรถนอนที่ลานกลางเต็นท์เมื่อล่าสุดนี้กันนะคะ
แล้วก็ เนี่ยค่ะ ตัว แล้วก็ส่วนคอมเพรสเซอร์ที่เราติดตั้งข้างใต้เนี้ยค่ะ ติดตั้งข้างใต้เนี้ยนะคะที่เป็นคอยล์ร้อนนะคะ เขาก็จะเสียงดังพอสมควรเหมือนกัน เรียกได้ว่าคนที่นอนเต็นท์ข้างๆเนี้ยนะคะก็คือต้องนอนฟังเสียงคอมเพรสเซอร์ของเราไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีช่วงที่ทำงานและช่วงที่ตัดช่วงที่ตัดเนี่ยก็โอเคยังถือว่าเหมือนให้โอกาสเราได้หลับนะคะแต่พอเมื่อไหร่ที่เขาทำงานขึ้นมาเนี่ยเสียงเขาก็จะแบบ งึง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 ขึ้นมาทันทีเลยค่ะก็ถึงกับขนาดที่ทำให้รถเนี่ยสั่นได้เลยทีเดียวนะคะแต่ก็โอเคก็ดีกว่านอนทนร้อนอยู่นะคะก็ มันก็ทำให้เราไม่ถึงขนาดว่าต้องใช้ความพยายามในการที่จะหลับมากนักนะคะก็ดีกว่าไม่มีค่ะ
และข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือหน้าจอตรงแผง control ตัวนี้ค่ะ มันค่อนข้างสว่างมาก ถ้าเปิดในเวลากลางวันเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปเปิดตอนกลางคืนตอนที่เราจะนอนนะคะ ก็ต้องถึงขั้นว่าต้องหาอะไรมาปิดกันเลยค่ะ กับอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ต้องถือว่าต้องทำใจกันเลยนะคะในการที่เราจะติดตั้งแอร์ไฟฟ้าเนี่ยค่ะ จะต้องมีการคือการเดินแอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะคะก็จะเหมือนแอร์บ้านทั่วไปเนี่ยค่ะเขาจะต้องมีการเดินท่อต่างๆนานา ก็จะต้องทำให้มีการเจาะตัวรถเพื่อที่จะให้ท่อเนี่ยมันลงไปอยู่ข้างใต้ท้องรถนะคะ แต่ช่างเขาก็จะพยายามเจาะให้น้อยที่สุดอะค่ะอย่างรถคันนี้นะคะจุดที่ใช้เดินท่อต่างๆเนี่ยนะคะช่างจะเลือกเจาะบริเวณนี้ค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการเจาะบริเวณนี้เพิ่มเพื่อที่จะยึดกับตัวรถนะคะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันแน่นหนามันแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ก็ คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีแผนว่าจะต้องขายรถในอนาคตเนี่ยนะคะอันนี้อาจจะต้องคำนวณดีๆเลยนะคะ และสำหรับปัญหาจากการใช้งานนะคะที่เราเจอมาเองกับตัวเลยนะคะนอกจากเสียงคอมที่มันดังมากแล้วเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องน้ำจากตัวแอร์ที่มันไหลลงมาเป็นน้ำตกเลยค่ะปัญหานี้นะคะเกิดมาจากตอนที่เราไปจอดรถนะคะเราจอดรถเอียงไปฝั่งหนึ่งเนี่ยเยอะเกินไปทำให้น้ำแอร์นะคะมันไม่ไหลลงไปตรงที่เป็นท่อน้ำทิ้งน้ำแอร์เนี่ยมันก็เลยไหลย้อนออกมาอีกฝั่งหนึ่งแต่เราก็ได้นำรถไปให้ช่างแก้ไขให้นะคะช่างก็ใจดีมากๆเลยค่ะแก้ไขด้วยการเสริมแหวนรองน็อตตรงนี้ค่ะให้ตัวเครื่องเนี่ยค่ะตัวแอร์เนี่ยค่ะมันเอียงไปฝั่งที่เป็นท่อเยอะขึ้นมากว่าเดิมอีกนิดนึงนะคะ และหลังจากนี้นะคะถ้าเราจะต้องจอดรถเพื่อที่จะเปิดแอร์แล้วเนี่ยเราก็ต้องมองหาทำเลที่คิดว่าเราเวลาเราจอดรถแล้วเนี่ยนะคะรถมันจะไม่เอียงไปอีกฝั่งหนึ่งมากจนเกินไปนะคะ และปัญหาหนึ่งเลยนะคะที่เราเจอตอนนี้ก็คือว่าเวลาที่เราขับรถไปตามท้องถนนเนี่ยค่ะเราก็เจอที่ว่าถนนมันขรุขระนะคะบางทีเราก็ไปเจอเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยค่ะตัวแอร์เนี่ยมันก็จะสะเทือนนะคะก็เลยจะทำให้น็อตที่ยึดไว้เนี่ยมันเริ่มคลายออกมาเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่เราจะต้องคอยหมั่นตรวจตลอดเพื่อป้องกันปัญหาค่ะอย่างน็อตตัวนี้ก็เริ่มคลายแล้วเดี๋ยวปุ่มก็จะต้องหาอะไรมาขันให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ให้มันแน่นขึ้นนะคะ เท่าที่ใช้งานจริงนะคะปุ่มก็จะเจอปัญหามาประมาณนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ใช้แอร์ไฟฟ้าอยู่แล้วก็มีปัญหาจากการใช้งานที่นอกเหนือจากนี้นะคะก็สามารถมาบอกกล่าวกันได้นะคะที่คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ค่ะเพื่อเพื่อนๆท่านอื่นหรือตัวปุ่มเองนี้นะคะก็จะได้นำไปป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะปุ่มก็ยังมองว่าการติดตั้งแอร์ไฟฟ้าสำหรับบ้านเราเนี่ยนะคะก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้ชีวิตมากๆค่ะ ยังไงปุ่มก็หวังอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะปุ่มต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ